เจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุย สวัสดีจ้ะแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันอีกแล้วนะกับเจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยนั่นเองนะก็อย่าลืมนะเห็นหน้าเห็นตาเจ๊ดำแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางด้านหน้าตรงนี้เลยนะจ๊ะก็อย่างที่บอกไปนะไปหาเพื่อนพี่น้องนะในวงการมั่งนอกวงการมั่งหลากหลายเพื่อเอาเรื่องราวของเขามาแบ่งปันให้แกได้รู้กันวันนี้นะเป็นอีกหนึ่งคนที่เจ๊ดำ ขอคิวมาแล้วก็ไม่เคยปฏิเสธเจ๊ดำเลยน่ารักมากนะเรื่องราวทั้งชีวิตทั้งเรื่องการทำงานรวมไปถึงฟุตบอลช่วงหลังนี่นางมาฟุตบอลแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะวันนี้อยู่กับเขาแล้วเชอรี่สามโคกสวัสดี
อืม สวัสดีจ้าเจ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
กำลังจะเอ่อดูดนิดหน่อย <laughs> คอมันแห้งค่ะ
อื ม
อืม
แต่กล้องไหวนะ
กล้องไหนอะ
กล้องนี้กล้องแคบ
แล้วกล้องนั้นนะ
อันนี้อันนี้กล้องอันนี้กล้อง กล้องไม่แคบเท่าไหร่แต่ก็ไม่กว้างเท่าไหร่
ขนาดเท่าไหร่
ออกออกป้อมป้อม
ป้อมด้วยเหรอ
ป้อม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 
แต่ตัวยาวเหรอโอ้ย
โอ้ย
แม่ก็ลึกอยู่นะลูก อ่ะอ้าวอ้าวเข้าเรื่องใช่ไหมใช่ไหมสวัสดีค่ะเจ
อ๋อเลยเอา และ สวัสดีค่ะ
๊ คิดถึงเจ๊มากเลย
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีพี่เชอรี่
เรา เราจะออกอากาศอะนานไหม
หมายถึงว่า
ที่เราเอาถ่ายไปนะเราจะออกอากาศนานไหม
น่าจะประมาณมีนากลางกลางเดือนมีนาหรือปลายปลาย
อ๋อ
เออเพราะนั้นเรื่องฟุตบอลเรื่องอะไรเดี๋ยวเราคุยกันช่วงหลัง
ได้
ช่วงนี้เราจะคุยอย่างที่บอกเลยว่าคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยเรื่องไหนแม่ไม่สบายใจไม่ต้องตอบ หรือถ้าสบายใจมากๆจะตอบเพิ่มจะแถมให้ก็ไม่ว่ากัน
อ่าอ่า
เฮ้ยพิธีกรอยู่นี่
โอเคโอเค
อันนั้นตากล้อง
เจ๊เอาจริงๆนะถ้า
อืม
คือเจ๊ก็รู้ว่าแม่เป็นคนยังไงเจ๊เจ๊เอามันมาทำไม
ก็มันไม่มาแล้วใครจะถ่ายอ่ะ
ก็มันไม่มี ไม่มี concentrate เลยตอนเนี้ยเอาจริง
มัน มันไม่มาแล้วใครจะถ่ายก็มันเป็นตากล้องเป็นหัวหน้าทีมงานตัดต่อ
แต่วันนี้บอกเลยว่ารักเจ๊ดำก็เลยมา
อืม อ่า
ค่าตรงค่าตัวอะไรไม่ต้องพูดถึงไม่เอาแต่มันมีข้อตกลงไว้อย่างหนึ่ง
ไม่เอาเลยอืม นั่นก็คือ จะจะกินตากล้องกูให้ได้เลยล่ะเอออ่ะ
ทีสองทีไม่เสียหายหรอกโอ้
ถามมันดูแล้วกันไปตกลงกันหลังไมค์โอเค แต่เจ๊ขออยู่ในเหตุการณ์ด้วยแค่นั้นแหละ <laughs> บ้าเลยไงคำถามแรกแม่
อ่ะมา ค่ะ
โตมายังไง เชอรี่สามโคก
มันมีคำต่อท้ายไหมโตมายังไงถึงเป็นคนอย่างนี้หรือว่าอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นคำถามที่ถามทุกคนทุกคนโดนคำถามนี้เป็นคำถามแรกหมดโตมายังไงเด็กหญิงเชอรี่โตมายังไง
เออฮะ ตอนตอนเกิดมาเลยใช่ป่ะพอ
อ่ะตั้งแต่เกิดเลยเล่ามาเลย
พอแบบคลอดออกมาแล้วเนี่ยแล้วก็แม่ก็ให้กินนมแม่ก่อน
อ่าโอเค
แต่ไปมาก็เป็นนมผงแล้วก็เป็นกล้วยบด
อืม
แล้วก็เป็นอาหารบดอาหารเหลวแล้วค่อยมาเริ่มกินข้าวได้ทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ค่อยมาได้กินได้ทุกอย่างอันนี้คือวิวัฒนาการการโต
อืม โอเค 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 อ่าอ่าอ่า โอเค ของเชอรี่
เซอร์ไพรส์ไหม
ไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่ถือว่าโอเคถือว่าโอเค
เออ
ไม่ได้อะไรเลยกูอย่างนี้คือเชอรี่เนี่ยเด็กหญิงเชอรี่เนี่ยเป็นเด็กยังไงนิสัยใจคอเป็นยังไงอยู่ในครอบครัวแบบไหน
เออ อ่ะ อยู่ในครอบครัวที่แอบจะคุณตาเนี่ยคุณตาเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นเหมือนไอดอลเหมือนเป็นเสาหลักในชีวิตในครอบครัวด้วย
อ่า อ๋อ โอเค
คุณตาเนี่ยถ้าถ้าใครได้รู้ประวัติเชอรี่จะพูดถึงเรื่องยิ่งด้วยเรื่องของฟุตบอลเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราดูฟุตบอลเป็นเพราะฉะนั้นคุณตาเนี่ยเขาว่าเคยเป็นทหารมาก่อน
อื ม อ่า
แต่เขาก็มีเชื้อสายจีนด้วย
จ้ะ
คราวนี้เขาจะเป็นคนที่แบบดุระเบียบจัด
อืม
เราก็ไม่ได้เป็นไรเราโตมาอย่าง แอบเป็นคนที่มี introvert นะเพราะว่าคือไม่ได้อยากจะคือดูเหมือนจะไม่ใช่ไหม
อ๋อ เออเออเออ
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราอยากจะ introvert ไหมแต่ถูกเลี้ยงมาคือแบบที่บ้านจะไม่ให้ไปไปเล่นกับเพื่อน
อืม อ๋อคือก็
ที่บ้านไม่อยากให้มีเพื่อน
เก็บเนื้อเก็บตัว
ถ้ามีเพื่อนในจินตนาการที่บ้านไม่ติด คือสามารถแบบเออจินตนาการว่าฉันมีเพื่อนคนนั้นคือแม่เห็นว่าแบบเออนั่งนึกแล้วเหมือนเล่นละครคนเดียวว่าสวัสดีมาลีสวัสดีดวงพรแล้วก็ไม่มีใครไม่ไม่ไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมติออกไปแล้วก็ไปเล่นกับแบบว่านัชชาหรือว่าอะไรจริงๆอ่ะ
อืม อืม ไม่ว่า เออเออไม่ได้
ไม่ได้
อ้าวซะอย่างนั้น
อ่าแล้วก็คือเขาจะพยายามสร้างอะไรแบบอ่ะของเล่นสร้างบ้านน้อยที่จะเป็นขายของอะไรเงี้ย
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
ไว้ให้เล่นคนเดียวกับมาลีและดวงพร คือ แล้วก็เป็นเด็กที่โตมากับหนังสือ
อ่าอ่านหนังสือ
เพราะ สมัยก่อนน่ะคือย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วใช่ไหม
อืมใช่เพราะเราก็ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดประมาณนี้อืม
ใช่ มันยังไม่มีโซเชียลไม่มีอินเทอร์เน็ตเออแค่ยุคนั้นเอง
<laughs> เออ
มันก็จะเป็นหนังสือซะส่วนใหญ่อ่านหนังสืออะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเด็กที่ชอบเรียนมาก
โอเค อืม อ่า
เพราะการเรียนในสมัยก่อนอ่ะคือมันการที่เราได้รู้อะไรเพิ่มขึ้นแต่ถ้ายุคนี้เราสามารถรู้อะไรได้ผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านแบบมือถือของเรา
กดปุ๊บทันทีเลย
ใช่แต่สมัยก่อนมันต้องเรียนหนังสือไง
ต้องค้นคว้า
ใช่เราก็ชอบเรียนแล้วก็เป็นเด็กที่เรียนเก่ง
อืม
แล้วก็เล่นคนเดียวเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยเล่นคนเดียวคิดคนเดียวอย่างเงี้ย
<laughs> เออ อืม
แล้วก็เป็นเด็กที่เอาเอาจริง พูดแล้วเดี๋ยวเจ๊ก็จะไม่เชื่อ
อืม
กูเป็นเด็กเงียบๆค่ะ
อืม
เป็นเด็กเงียบๆในที่นี้ว่าที่ที่บ้านอะ สมมุตินะเขาผู้ใหญ่ว่าอะไร เราจะไม่เถียง
ก็เงียบฟัง
ฟังแต่เรารู้ว่ามันไม่ใช่
ดื้อเงียบทางนี้
ก็ไม่ได้ดื้อแต่ไม่ได้ทำ
ดื้อเหอะ ดื้อดีกว่าทางนี้
<laughs> ไม่ได้ดื้อไม่ได้แบบว่าแม่ทำไมนู่นนี่นั่นสมมติเขาบอกว่าแบบสมมติเราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า อ่า อืม
เจ๊กูเคยอยากกินลองกอง ลองกองในสมัยนั้นโลละห้าร้อยบาทจำได้เลยแพงมาก
เออแต่ลองกองมันสมัยก่อนแพง ลองกองลำไยพวกเนี้ยแพง
แพงมากอยากกินมากเห็นในทีวีนะเขาปอกออกมานะมึงเอ้ยอยากกินลองกองทำยังไงดีมันโลละตั้งห้าร้อยครึ่งโลสองร้อยห้าสิบ
อืม อืม อืม
ก็เลยไปแจ้งกับคุณแม่ว่าแม่คะเทอมนี้หนูจะเอาเกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ มาให้
อ่า
ขอรางวัลเป็นลองกอง ครึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบพอดึกที่บอกที่บ้านเป็นคนจีนน่ะนึกออกปะคือการจะกินลองกองสองร้อยห้าสิบอ่ะ
มันเวอร์
มันเป็นเรื่องระดับชาติ
เออมันเกินเหตุ
กูต้องเอา สี่จุดศูนย์ศูนย์ ไปแลก
อ่า
แล้วได้จริงๆกูห่วงมากเพราะว่านี่คือเป็นผลงานของกูกูต้องทำทั้งเทอมนะเจ๊สมมติอยากต้นเทอม
ก็ได้กินลองกอง โอเค อืม
กูต้องเรียนจนจบเทอม
ก็สี่ห้าเดือนอ่ะ
เออเพื่อจะได้กินลองกองนั้นแล้วลองกองมันแบบอร่อยมากคือมันเป็น่วิธีการอย่างหนึ่งที่คือจริงๆอ่ะเขาไม่ได้บอกหรอกว่าไม่ให้
อืม อา อืมอืมจ้ะ
แต่เราคิดขึ้นมาเองว่ามันดูเป็นเรื่องยิ่งใหญ่
อ่า
มันต้องเอาเรื่องยิ่งใหญ่ไปแลก
คือสมมุติถ้าเกิดไม่ต้อง สี่จุดศูนย์ ไปขอเขาแต่แรกก็อาจจะได้กินแต่แรกก็ด้วยซ้ำถูกไหม
<laughs> มันจะดูแบบ
ง่ายดายไปหน่อย
มันไม่ได้ง่ายได้หรอกแต่ก็คือเขาจะแบบว่าเอาพูดกลับมาว่าเฮ้ยมันแพงอ่ะนู่นนี่นั่นแต่ว่า
อืม อ๋อเอาอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ชัวร์กว่า
อันนี้คืออ่าขัดแย้งไม่ได้นะ
แลกมาอ่า
เป็นรางวัลชนะ
อืมอืมอืม
ลองกองครึ่งโลกับ สี่จุดศูนย์ศูนย์
โอเค <laughs> ถ้าว่าฟังมาเนี่ยครอบครัวก็คือระเบียบวินัยสูงแล้วก็ตัวพี่เชอเองก็เป็นเด็กที่อ่ะก็ตามใจแต่ว่าทำบ้างไม่ทำบ้างฟังตลอดแต่ทำบ้างไม่ทำบ้างแล้วก็ตั้งใจเรียน
อืม ฟังไม่เถียงตั้งใจเรียนแต่คิดเองว่า
อืม
คือบางทีอ่ะผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีแนวคิดของเขาอันนี้เป็นตั้งแต่เด็กแล้วนะ
อืม อ่าเข้าใจเข้าใจ
แล้วเขาก็ไม่เข้าใจเราแต่เราก็ไม่ได้พยายามทำให้เขาเข้าใจเรา ก็คือ
ก็ไม่อธิบายเหมือนกันถูกไหม
ก็ไม่อธิบายก็ตามนั้นก็ว่าอย่างนั้นยกตัวอย่างเช่นว่าอ่ะเราน่ะอุตส่าห์ที่บ้านนะ
อืม อืมอืมอืม
คุณตาจะให้เงินไปโรงเรียนวันละสี่สิบบาทแต่
โอ้เยอะนะ
แต่ใช้ได้แค่ยี่สิบอีกยี่สิบต้องเอากลับมาเก็บ
ออม
เราก็งงว่าแล้วทำไมไม่ให้กูยี่สิบบาทให้กูใช้ได้แค่ยี่สิบบาททำไมไม่ให้กูยี่สิบบาทเลย
เออเออเออ
โตขึ้นมาเราจะมีวิถีที่สมมติ
อืมอืม
แม่ไปงานอะ อ่ะงานนี้ได้หนึ่งหมื่นในสมองเราคือได้ห้าพัน
อ๋อ
เพราะว่าอีกห้าพันใช้ไม่ได้ต้องเอาไปเก็บมันเป็นวิธีการสอนการเก็บเงินของเขา
อุ้ยแต่ถือเป็นเรื่องดีมากนะเพราะว่ามันกลายเป็นปลูกฝังนิสัยให้พี่เชอร์มาเลยนะ
อืม อืม
ว่าเฮ้ยสมมติถ้าได้เท่านี้คือหารครึ่งหนึ่งเลยที่เหลือเก็บแล้วก็ไอ้ครึ่งเนี้ยมึงจะใช้เท่าไหร่ก็เต็มที่ถูกไหม
คือใช้ครึ่งเดียว ครึ่งเดียวใช่ ก็เลยใช้วิธีการคิดค่าตัวแพงเพราะว่า
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเราได้แค่ครึ่งเดียว
แต่วันนี้ไม่ได้นะรู้ใช่ไหม วันนี้ไม่ได้นะ
ก็ มันมีอะไรเอาไปเก็บแล้วอย่างหนึ่งเออเสร็จเสร็จแล้วมันมันก็จะเป็นรูปแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นโตมาเหมือนแอบจะถ้าคนมองอาจจะรู้ว่าแบบอึดอัดหรือเปล่าไม่ถูก
โอ้ย อ่าอ่า อ่า
spoil แต่เราก็โอเคกับสิ่งที่เป็นแบบนั้น
อืมอืม อืม
หรือบางครั้งเนี่ยอียี่สิบบาทเนี่ยนะเราอุตส่าห์เก็บ
อืม
เพื่ออยากจะซื้อตอนเด็กๆแม่จะชอบสมุดภาพศิลปะ
อ่า
สคสอะไรสวยๆซึ่งถ้าจะไปบอกว่าขอซื้อนะ
<laughs> อ่า
ก็จะโดน
ดูไร้สาระอีกอืม
อาอีกกูเก็บตังค์ซื้อเอง
อ่าซื้อเอง
และสะสมสคสแผ่นละบาทเจ ตุ๊กตากระดาษน้อย
แป๊บดึงนะโฮเราโฮตรงนี้ก่อนนะสคสเนี่ยมันย่อมาจากส่งความสุขนะทุกคน คือเสือทั้งได้ด้วยนะ ที่บอกให้โฮไม่ใช่นะเดี๋ยวเด็กที่มันดูอะอะไรอะพี่เชอร์พูดอะไรสคสอะส่งความสุขคือเขาจะแจกกันในช่วงปลายปีต่อต้นปีก็คือเป็นการ์ด
ลักษณะมันเป็นยังไงคะ
เป็นการ์ดเป็นแผ่นพับ
อ่าแล้วมันจะเป็นลาย
แล้วก็มีลายสวยๆมีติดกากเคสมีเกล็ดนู่นเกล็ดนี่อันนี้ก็ไม่ทัน
<laughs> อายุยี่สิบหกทำไมมึงรู้คะอ๋อค่ะ
อ่านหนังสือเจอ อืมนั่นแหละเอากลับมาต่อทีนี้
เสร็จ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่าตรงนี้นิดนึงเพราะมันจะเป็นเกร็ดนิดนึงว่า
เอาเลยเอาเลย อืมอืมอืม
เราเก็บเองนะ
จ้ะ
แล้วสะสมมาเยอะวันดีคืนดีอ่ะแม่ไปเจอในตู้เพราะเราเอาแอบเอาไว้
อ่า อืม
สะสมแบบเหมือนเป็นร้อยร้อยอันอ่ะ แม่เอาออกมาแล้วก็ทิ้งกลางบ้านเรานี่อะไรเราก็สคสไง แ<laughs> แม่ไม่รู้จักหรอ
เออ
ก็ไม่ได้กวนตีนนะแต่ว่านี่อะไรก็สคส
เออ ก็เขาถามอ่ะอืม
ใช้เงินฟุ่มเฟือยแม่หนูไม่ได้ขอเงินเพิ่มนะคะ
อืม
อันนี้คือหนูเก็บสะสมเอง
ความชอบของหนูนะอ่า
แม่พูดคำหนึ่งว่าวันหนึ่งที่เธอหาเงินได้เองเมื่อไหร่อ่ะเธอถึงมีสิทธิ์ใช้เงินโดยที่ไม่ต้อง มาดีแคลร์ไม่ต้องมาอธิบาย
อ่าไม่ต้องมาบอกว่าให้เก็บมาเองซื้อมาเองอย่างนี้อ่าอ่า
เอออะไรยังไงอย่างนั้นแต่อันเนี้ยเธอยังใช้เงินครอบครัวอยู่เพราะฉะนั้นจะสะสมจะซื้ออะไรต่อให้ให้ไปแล้วก็ต้องบอก
อืม อ๋อ
เพราะว่าเป็นเงินของเขา
เออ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 
สิ่งเนี้ยฝังอยู่ในหัวแม่เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไร
อืม อืม
ไม่ได้กรีดกรีดจะเอาอะไรนะแต่ว่ากูต้องทำงานให้เร็วที่สุด
อืมอืมอืม อ่า
ถ้ากูมีเงินเองเนี่ยกู
กูจะซื้ออะไรก็ได้
สคสจะต้องเข้า สคสต้องเข้า
อืม
หรือสมุดภาพศิลปะสวยๆที่มันจะแพงเนาะอะไรอย่างเงี้ยสมุดภาพศิลปะกูจะต้องได้แต่กูต้องทำงานเองก่อน
อืมอืม อ่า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  อืมอืมอืมอ่า
อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนเหมือนแรงกระตุ้นให้คือเจ๊เรื่องของชีวิตคนอ่ะมันจะไม่เหมือนกันนะเช่นว่าบางคนถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อาจจะเสียใจ
อืม อืมอืมอืม อ่าเข้าใจเข้าใจ
อาจจะแบบโอ
ตี้อกชกตัวอะไรว่าไปอืม
แต่พอดีแม่เป็นแบบนี้ก็เลยก็เลยทำงานเร็ว
อ่า อืมก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าอยากจะหาเงินหางานให้เร็วที่สุด
อืม ใช่ เนี่ยโตมาอย่างเงี้ยก็โตแบบปกติเนาะแค่
โอเคโอเค
มีดวงพรมีสุปราณีวันนี้สุปราณีก็มานะ อ่าฮะอยู่ตรงนั้นอยู่อยู่อยู่
โอเคโอเคโอเคทีนี้เขาบอกว่าจากข้อมูลที่น้องหามา คุณต้องใช้คำว่าเป็นเนิร์ดได้เลยไหม ถ้าที่เล่ามาเนี่ย
ไม่รู้
อืม
คือไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นเนิร์ดหรือเปล่าแค่แค่ว่าถ้าใน ชีวิตมหาลัยเพราะว่าเรียนเอกประวัติศาสตร์
อืม
มีชีวิตอยู่ในห้องสมุดเป็นหลัก
ตลอด
เพราะว่าอ่านหนังสือแต่ในขณะที่อยู่ห้องสมุด
เออ อืม
เวลาที่ขี่จักรยานศิลปากรมันจะขี่จักรยานเนาะ
อ่าอ่านึกออก
ที่ทับแก้วอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
กูก็ใส่กระโปรงพีสั้นขี่วาบวาบวาบ
อ๋อเน้นลมเย็น
เน้นลมเย็นแล้วก็เลยว่าคนมองอะไรกันวะทั้งโรงอาหารเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืมอืมแล้วรู้ไหมมันก็มองอะไร
ไม่รู้เพราะว่าอะปีหนึ่งมันกระโปรงพิษยาวแต่เคยปั่นกระโปรงพิษยาวแล้วกระโปรงพิษเข้าไปอยู่ในล้อ
อ่าอ่า อืม หนักเลยทีนี้หลุดทั้งตัวอีกทีนี้เออวุ่นวายอีก
มันมันเข้าไปติดในล้อจักรยานเราก็เลยตัดปัญหาเราใส่สั้นเราก็ใส่กระโปรงพีสั้นประมาณนี้เลย
อืมอืม อืม อืม
และบาน
อ่า
อ่าแล้วก็ปั่นจักรยาน
อืม
อย่างเงี้ยเราก็ว่าเอออากาศที่มหาลัยมันก็ดี
อืม
คือปั่นจากแถวผ่านโรงอาหารไปห้องสมุด
เออ เออคนมองใหญ่เลย
เออเราก็ว่าเอ้ยตอนนั้นเราสวยเหรอวะหรือยังไงอย่างเงี้ยเออ
ก็น่าจะน่าจะมีส่วนสวยอยู่บ้างแหละดูแล้ว
แล้วก็เลยขึ้นชื่อว่าอ๋อเชอรี่เหรอเชอรี่เอกประวัติศาสตร์คนที่ขี่จักรยานใส่กระโปรงพีสั้น
อืม อ่าก็ก็คือเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนมาเรื่อยมาเรื่อยแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในห้องสมุดค้นคว้าอย่างที่บอกตั้งแต่แรกถูกไหม
อืม มันเรียนแบบชอบเรียนมากจนกระทั่งพวกเอกประวัติศาสตร์อะตอนตอนเรียนจบอะเจ๊มันเป็นแบบเหมือนทางแยกเหมือนบริตนีย์สเปียร์ว่ามี
เออเออ
crossroad เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
บริตนีย์สเปียร์ก็ดู
ใครอ่ะ หัวตัวรอดด้วยการถามว่าใครก่อนเลย
Oops I did it again
ดีดีเดเกน
I love it
เฮ้ย ไม่เอาเดี๋ยวเขารู้หมดเราอายุเท่าไหร่ เรายี่สิบหกเหมือนกันเอออืมต่อต่อต่อ
อ่า อ่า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 
ทางแยกทางแยก
อะไรถึง เพราะว่า ได้ทุนเว้ยเจ๊
เออ
ได้ทุนไปเรียนประวัติศาสตร์ปริญญาโทต่อที่ประเทศอิหร่านแล้วถ้าเรียนอิหร่านเนี่ยต้องเรียนห้าปีเพราะเรียนภาษาก่อนสองปีต้องเรียนภาษาอาหรับแล้วก็
อ่า แล้วถึงจะเข้าไปเรียนโทเรียนอะไร
แต่คราวนี้ตอนนั้นน่ะอเมริกาตีกับอิรักและอิหร่านอยู่ตรงกลางและกูในฐานะที่เป็นผู้หญิงการที่จะไปใช้ชีวิตในประเทศอย่างแบบแบบแนวนั้น
เออ ดี ดีนะที่คุณเรียนประวัติศาสตร์ถ้าคุณเรียนอย่างอื่นมาคุณไม่รู้นะว่าเขากำลังตีกันอยู่อาจจะตอบรับไปแล้วก็ได้นะ
แต่ถามว่าอยากไปอยากไปแต่ว่าพอ
อืมประสบการณ์นะเนาะ
พอมาบอกบอกแม่เออเนี่ยได้ทุนนะไปเรียนตอนแรกที่บ้านดีใจ
อืม
ได้ทุนไปเรียนต่อที่อิหร่านที่บ้าน
เออได้ทุนได้ทุน
ฮะ
จังหวัดอะไรเนี่ย <laughs> ที่บ้านสงสัยอิหร่านคืออะไร
แล้วคือที่บ้านเขาก็จะมองว่าประเทศแบบว่าในกลุ่มแบบเซาเอ่อนั่นน่ะตะวันออกกลางอ่ะก็คือว่ากูจะไปอยู่กับบินดินอะไรแบบเนี้ยนึกออกปะ
ตอนออกกลาง อ่าเข้าใจเข้าใจเขาก็
ก็ ก็เลยก็เลยไม่สบายใจ
ไม่ไม่สนับสนุน
ไม่ได้ไม่คือแต่ตอนนั้นเรามองว่าถ้าเราจะไปจริงๆอ่ะ
เขาก็คงไม่ว่าอะไร
ก็คือเขาว่าอาจจะว่าแต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาแต่เราแค่ไป
อืม
คือไม่ใช่เป็นคนดื้อ
ตั้งแต่เด็กเลยนะเป็นอย่างนี้มาตลอดจนเป็นสาวก็ยังเป็นแบบเดิม
ก็ถ้าเขาว่าก็คือเป็นสิทธิ์ของเขา
อ่าแต่จะฟังไหมเป็นสิทธิ์ของเรา
เราก็ไม่ เราฟัง แต่เราไป
เอา
เราฟังเราไม่ได้เถียงเราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยแม่มันอยู่ไม่ก็โอเคค่ะแม่โอเคค่ะแม่แต่ว่าพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วอะไรแบบเนี้ย
อืม โอเค เออแล้วสุดท้าย
สุดท้ายแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือ เข้าวงการบันเทิงเพราะว่าตอนช่วงปิดเทอมเนี่ยเราก็มีแยบๆเข้ามาแหละ ก็เลยเลือกว่าเอาอย่างนี้
อืม
มาชิมลางบันวงการบันเทิงเดินตามหาความฝันสักปีสองปีแล้วกันแล้วค่อยเรียนโทต่อเพราะว่าอยากจะเรียนโทต่ออยู่แล้ว
อ๋อ โอเค
ตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนนี้กูยังไม่ได้เรียนโทเลย
<laughs> ก็เอาง่ายเห็นเขาบอกว่าพี่เชอร์เนี่ยก็คือเป็นวัยรุ่นสมัยก่อนเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะยุคก่อนนะคือยุคยุคนี้มันมีโซเชียลมันมีโพสต์ลงโพสต์รูปคนมาเห็นแต่ยุคก่อนคือต้องไปเดินตามเมเจอร์ตามเซ็นเตอร์พอยต์ตามสยามอย่างนี้ถูกไหม
อืม คากูขวิดเลยแต่คราวเนี้ยคือคือเหมือนตอนสมัยเรียนใช่ป่ะ
อืม
มาเดินเมเจอร์รัชแล้ว
อ่าเมเจอร์ระโย
แมวไม่มอง
อืม
กูเลยไปเดินแถวเดอะมอลล์บางกะปิแทน
อืม <laughs> ตะวันนาเหรอ
ใช่ ใช่
เออเออ
คือตอนนั้นเด็กมันไม่รู้ไงก็ได้ยินว่ามันดังอ่ะ
อ่าอ่าก็ไป
เรายังไม่รู้ feel ว่าแบบ
แนวไหน
โทนไหนอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่ได้ยินว่าดังจากหนังสือพิมพ์อ่ะ
อืม ก็ไป
กูไป
อืม
แต่ว่ามันคนละโทนใช่ไหม
ใช่
พอไปเดินแถวเดอะมอลล์บางกะปิอ่ะ
อืม
มีแมวมามองจริง
เอาแล้วเว้ยเป็นเรื่องแล้วเว้ยอย่างนี้
มองกูจ้างกูไปรับโทรศัพท์ในโมเดลลิ่งสามร้อยบาทต่อวัน
เดี๋ยวเราจะเข้าวงการบันเทิงไม่ใช่เหรอ
ก็เข้าไหมล่ะ
เข้าอะไรเป็นรับโทรศัพท์เป็นโมเดลลิ่ง
อยู่ในโมเดลลิ่ง
อ๋อเป็นประตูบานแรก
คือ บางคนอ่ะเขาเข้าวงการวงเทิงมาแบบบางคนขึ้นฮอเข้ามา
อืม
บางคนแบบว่าแบบพูดเข้ามาเลยบางคนนั่งรถเข้ามา
เออ อืม
กูค่อยๆคลานเข้ามาทีละอึ๊บ
อ่าไปอยู่โมเดลลิ่งก่อน
รับโทรศัพท์ใน ถ้าวงการบันเทิงเป็นวงกลมอย่างนี้
อืม
กูก็แบบเหมือนแบบ เข้ามาทีละหน่อย
อ๋อเอาหลังหลังพิงเบียดเข้ามาอย่างงี้
เออเบียดเบียดแทรกแทรกเหมือนเมื่อกี้ที่ทำกับแจ๊บอะ
อ่า <laughs> โอเค
อ่าฮะ
ไม่ต้องบอกหรอกเดี๋ยวมันทำ insert ภาพให้
โอเคนั่นแหละแทรกตัวเข้ามาอย่างเงี้ยเริ่ม
โอเค
เริ่มจากตรงนั้นที่ไปเดินเดอะมอลล์บางกะปิ
อืมอืมอืม อ่า
มันก็มันก็เดินนอกจากเดินแล้วเจ๊คือมันต้องสมัครตามหนังสือพิมพ์
อืมอืม
เนี่ยพอเจถามอ่ะกูก็จะดูแก่ขึ้นมาคืออย่างนี้นะเจ
เออ
ในยุคไม่กี่ปีก่อนเนี่ยนะ
เออเออเออ
เวลารับสมัครงานหรือว่าจะหาโอกาสในวงการบันเทิง
อืมอืม อืม
อีกอีกสื่อหนึ่งก็คือหนังสือพิมพ์เนาะ
อ่าเขาจะมีคอลัมน์มีอา
ช่อง Classify แบ่บช่อง <laughs> พูด ไทยรัฐอะนะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีแบบรับสมัครนักแสดงตัวประกอบกูก็ตัด
โอเคโอเค อืมอืม
ตัดแล้วก็ใส่กระเป๋าแล้วก็
อืมอืม อ๋อเพื่อจะไปสมัคร
นั่งรถเมล์เข้ากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อ่าอ่าอ่า แล้วแล้วความฝันที่ว่าจะเข้าวงการบันเทิงมันมาเป็นจริง เมื่อไหร่ครั้งไหนที่เออกูเข้ามาแล้ว
ก็ตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ตอนยังเรียนไม่จบก็คือตอนประมาณช่วงปีสองที่เข้ามา
อืมอืม
เอ่อรับโทรศัพท์นั่นแหละตอนปิดเทอม
อืม จ้ะ
แล้วไป cast งานโฆษณาของประกันภัยชนิดหนึ่ง
อืมอืมอ่าอ่า
แล้วเป็นครั้งแรกที่ cast โฆษณาแล้วได้เลยได้เป็นนางเอกโฆษณา
อืมอืมอืม อืมอืม
แล้วเห็นกูในทีวีทั่วไปหมดเลย
อืมอืม
อันนั้นก็รู้สึกว่าอันนั้นก้าวเข้ามาแล้วแต่แม่จะเป็นแบบก้าวเข้ามาวงการบันเทิงแบบเมาอ่ะ
อืม
คือหน้าสามหลังสี่นึกออกปะ เมาหนัก
อ๋อก้าวปั๊บเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกอยู่งี้
เออ กูไม่ได้อยากจะออกเองหรอก
อืม
แต่งานไม่เข้าไง
อ๋อโอเคมันก็ต้องไปหาอย่างอื่นทำ
แบบบางทีแบบอีอีเนี่ยไอโฆษณานี่กูก้าวเข้ามาห้าเก้าแล้วนะแต่เมาไงแล้วถอยอีหกแล้วก็เข้า
อืม อืมอืมอืม อ่า <laughs> เข้าใจเข้าใจเอาแล้วทีเนี้ยเท่าที่ฟังฟังมาเนี่ยโอเคมีงานบ้างไม่มีงานบ้างสลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วมันจับพลัดจับผลูอีท่าไหนจาก
<laughs> อืม
introvert จากเป็นเนิร์ด
อืม
มาทางเซ็กซี่ได้เลยอ่ะ เพราะเราเนี่ยอ่ะส่วนตัวนะเห็นพี่เชอรี่ก็คือเป็นเซ็กซี่แล้วนะเออ
ก็ ตอนนั้นน่าจะรวดราหูเข้า พระเสาร์น่าจะแทรก
เออทำไมมัน
พระศุกร์น่าจะลงโทษ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึง twist เปลี่ยนเปลี่ยนเหลี่ยมเปลี่ยนมุมไปเลย
ก็อย่างที่บอกว่าพอพอเหมือนเป็น introvert อะ
อ๋อ
ข้อเสียของข้อดีของ introvert คือสามารถอยู่คนเดียวได้
อ่า
ข้อเสียของมันคือไม่มีอะไรก็ไม่ปรึกษาใครทั้งนั้น
อ๋อ
ไม่คุยกับใครกับเพื่อนคืออาจจะ self ด้วยความวัยรุ่นเนาะ ด้วยก็กูมีดวงพรนะสุปานีแล้วไงก็ใจป่ะ
เพื่อนในจินตนาการ
เออเราก็ไม่ได้เวลาทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ปรึกษาใครและที่บ้านก็คือแบบปล่อยให้เรา
เออ อืม
introvert ไปภูมิใจความ introvert ของเรา
อ่าดีแล้วมันไม่ไปยุ่งกับใครอะไรอย่างงี้เออ
ก็จะไม่ อ่าไม่เข้ามาแทรกแซงแต่นั่นแหละก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่ว่า
อืมอืมอืม
เวลาที่เราเราอยู่ในครอบครัวที่ที่ปลอดภัย
อืมอืม
สังคมที่มันสังคมบ้านนอกอะเจ๊
อ่าอ่าอ่า
มันยังรู้เรารู้นะเว้ยว่ามันมีคนดีคนไม่ดีอะ
อืมอืมอืม
แต่เราแค่ไม่เคยเจอคนไม่ดีมากๆเพราะว่าเราอยู่ในครอบครัว
อ่า เต็มที่ไม่ดีเราก็ไม่ยุ่งกันแค่นี้
ใช่เต็มที่ก็ได้ยินมาว่าอีกคนนั้นมันทำอย่างนี้แต่มันไม่เคยเจอแบบว่ากับตัวที่มาทำไม่ดีกับเรา
อ่า อ่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อ่า อืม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 
ในวัยเด็กแต่พอเราเข้ามาสู่ในสังคมเมืองที่มันใหญ่ขึ้นสังคมมันกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม เออ
มันก็เจอกับคนที่ที่มาทำกับเราโดยที่เราไม่ได้บอกว่าเรา innocent นะแต่อาจจะด้วยความที่ภูมิต้านทานคน
อ่า
ไม่ดีของเรามันต่ำ
อันนี้ต้องอธิบายแฟนๆอย่างนี้ก่อนว่ายุคนี้มันเห็นได้เยอะ
อืม ใช่
จากโซเชียลจากละอะไรก็แล้วแต่ที่เขาแชร์กันมาไวรัลไวรัลอะไรอย่างนี้แต่นึกสภาพย้อนกลับไปยุคนั้นอ่ะ
อืม มันไม่มีอะไรเลยมันไม่ทีวีอ่ะถ้าไม่เปิดดูก็ดูย้อนหลังไม่ได้
มันไม่มีเลยนะ ทีวีคือมีแค่สามห้าเจ็ดเก้าอ่ะแล้วหนังสือพิมพ์ก็คือคือสื่อที่มีทุกวันแค่นั้นเองนะทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยทำไมนู่นนี่นั่นนะอ่ะต่อพี่เชิญ
ถูก อืม ใช่แล้วคราวนี้พอพอมัน twist มาได้มันเริ่มมาจากค่อยๆก่อนว่าเฮ้ยมันมีงานถ่ายแบบนะ
อืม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 
เราอะมองเหมารวมว่าจะถ่ายแบบจะนักแสดงจะพิธีกรนั่นคืองานในวงการบันเทิงหมด
อ๋อ
เราก็จะเริ่มจากถ่ายแบบเซ็กซี่แบบเล็กๆมีแบบว่าเสื้อกล้ามบิกินี่ข้างในแล้วก็เป็นเสื้อข้างนอกอะไรเงี้ย
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
เออ
ก็ถ่ายเซ็กซี่ทั่วไปอ่ะอ่ะ
แล้วก็จนกระทั่งพอเรียนจบมาแล้วเนี่ย
อืม
เรามารับงานนูด
อ่าอ่า
แต่นูดของเราคือเราจบจากมหาวิทยาลัยศิลปะเราเคยเห็นมาแล้วที่รุ่นพี่อ่ะเขาเอานางแบบมาวาด
อ่าวาด อ่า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 
แล้วเราก็ไปถ่ายรูปแต่ตอนนั้นมันจะมีพ่นตัวมันมีแบบมันมีความองค์ประกอบที่มันเป็นศิลปะได้อะไรอย่างเงี้ยเรารับเรารับทริปถ่ายแบบถ่าย nude art อะไรพวกเนี้ย
อ่าอ่าอ่า อืม อืมอืม ว่าไป
เรารับแล้วเรารับงานจน overload เออ overload
อืม
ไม่ได้จะโทษอะไรทั้งนั้นนะ
อืมอืม
แต่มันจริงนะจริงๆถ้าเราอะ balance เวลาไม่ดีอะเจ๊ฉันทำงานเนี่ยนะฉันรับถ่ายแบบอะสามทริปต่อวัน
โอ้
ทั้งเดือนไม่มีวันว่างสักวันสามทริปก็คือเริ่มเริ่มถ่ายตั้งแต่เก้าโมงเช้านั่นแปลว่ากูต้องตื่นประมาณหกเจ็ดโมง
เดินทาง
เพื่อเดินทางแล้วไป standby แล้วเริ่มถ่ายเก้าโมง
หนึ่งที่ อืม
คืออยู่ที่เดิมแหละแต่ถ่ายเนี่ยทริปถ่ายภาพอะ ช่างภาพอะอาจจะเป็นแบบ
ออกก็วนเปลี่ยนกันไป
ใช่รอบละสามชั่วโมง
โอ้โห
อ่ะรอบเช้าพักกลางวันหนึ่งกินข้าวหนึ่งชั่วโมงแล้วก็รอบบ่ายแล้วก็รอบค่ำ
อืม เย็นอ่ารอบค่ำ
ใช่ก็คือ
วนอยู่เงี้ย
ใช่ตั้งแต่แปลว่าตื่นแปดโมงได้นอนก็คือเกือบเที่ยงคืนแหละ
โอ้โหแล้วก็วนอยู่เงี้ยตื่นเช้าอีก
แต่เนาะแต่ตอนนั้นอะร่างมันไหว เพราะเงินมันเยอะอะ
อืม อ่าเงินมันดี
อะทำงานได้วันละหลักแสนอะเจ๊ก็อ้าวกูก็สนุกแล้วคราวนี้แต่คราวนี้พอมัน
เออเออ
over ถามว่าแล้วแม่จะมีเวลาที่จะแบบว่าอ่าสมมติโมเดลลิ่งโทรมาแล้วก็เออมีงานนี้ไงนะฉันว่าเออขอช่วยส่งแบบเอ่อ proposal ของงานมาด้วย รับรับไปเลยเพราะว่ากูจะนอน
อืม
นึกออกไหมมันก็จะมีงานที่ไปพลาด
ไปหลุด
ใช่ไปพลาด
อ่าเราใช้คำนี้แล้วกัน
ไปพลาดที่มันไม่ใช่ art มันไม่ใช่มันคือนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะ
อ่ะมันคือสิบแปดบวกอ่ะใช้คำนี้
มันคือประมาณสามสิบห้าบวกเลยจริงสิบแปดยังน้อยไปจริง
กูก็ กูก็พยายาม save เพื่อนกูเต็มที่นะ
อืม
ไม่แต่ว่าพี่เชอยอมรับณวันนั้นว่าเราพลาดถูกไหมเราหลุดเองเราเช็คงานไม่ดีถูกไหม
เราพลาดเราไม่ เราไม่โทษใครเพราะว่า
อืมอืมอืม
เราจะมาบอกว่า เจ๊แม่ถูกหลอก
อืม เออเข้าใจเข้าใจเพราะเราก็โตแล้วอะไรอย่างนี้ถูกไหม
แต่ มันจะไม่มีใครถ้าเราอ่ะมีสติแล้วก็เราเราเราเป็น introvert ก็จริงแต่เราอ่ะคิดใคร่ครวญให้ดี
อืม อืมอืม
เราก็จะไม่รับงานนั้นเราก็จะรู้อยู่แล้วเราก็เลยบอกว่าเอาเป็นว่าตัดจบที่ว่าเราอ่ะผิดพลาดเอง
อ่าเข้าใจเข้าใจ อืมไม่ต้องไปโทษใคร
ไม่ได้โทษใครอืมกูพลาดเอง
อืมอืมอืม แล้ววันนั้นน่ะที่โอเคมันสิบแปดบวกสามสิบห้าบวกอะไรก็แล้วแต่ คิดไหมว่ามันจะส่งผลอะไรกับเราหลังจากนั้น
คือเรื่องราวไอ้งานที่พลาดหลุดเนี่ยนะเจ๊อันนี้ไม่เกี่ยวกับหนังแผ่นนะ
เออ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  อ่าหนังไม่หนังแผ่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
หนังแผ่นเนี่ยไม่เกี่ยว ไอ้รูปหลุดเนี่ยคือณวันที่ไปถ่ายอะเจ๊
อืม อืม
คือทีมงานอะ เป็นต่างชาติ
อ่า
และเป็นชาติที่จะแบบ aggressive
อืม
แล้วคนที่กูรู้จักมีคนเดียวคืออีช่างแต่งหน้า
อืม
ซึ่งเคยทำงานด้วย
อืม
แล้วไปถ่ายที่แบบจังหวัดที่จะมีแบบทุ่ง มีรีสอร์ทกลางทุ่งอะไรเยอะๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า
แล้วกูจำได้ว่าทางเข้าไปที่รีสอร์ทเนี่ย ไอ้คือโมเดลลิ่งไม่ได้ไปกับกูนะ ก็มีแต่อีช่างแต่งหน้าแล้วก็มีทีมงานของเขาแต่ตอนนั้นก็ไม่คิดอะไรไงเออเพราะว่ามีสุปานีกับดวงพรไปด้วยอยู่แล้วก็ก็คิดว่าสุปานีนะ
อืม อ่าอ่า อืม อืมอืมน่าจะช่วยเราได้อืม
บอกอะไรเราบ้างเลย แต่ทางเข้ากว่าจะไปถึงรีสอร์ทมันเต็มไปด้วยแบบป่าอ้อยสิบโล
<laughs> โอเค
ป่ากล้วยป่าอ้อยอะไรแบบเนี้ยแต่ไม่ได้คิดอะไรจนไปถึงหน้างานจนไปถึงรู้ว่าไอ้ที่เราคิดว่ามาทำงานแบบนี้
เออ ไม่ใช่ละ
มันเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่า
และดีลอ่ะคือสามวันประมาณสามวันกว่าคือ
โอ้โห ก็ต้องอยู่ค้างที่นั่นเลย
มันมีหลาย option ไว้เจ๊ถ้าเป็นคนถ้าผ่านมาแล้วคนมันก็จะแบบว่า
อืม
ทำไมไม่หนีออกมามึงอีสัตว์คือถ้ากูอ่ะ
เมื่อกี้ด่าใครด่าคนดูเอ่อ
<laughs> กู ไม่ไม่ไม่
อุทาน
อุทานเฉยๆเป็นคำแบบ
อ๋อโอเค คำติดปากโอเคโอเค
คำอ่า อีสัตว์คือถ้ากูออกมาจากมันได้นะ
อืม
และกูผ่านป่าอ้อยในป่าอ้อยมีคนงานอ้อยอยู่หรือเปล่าคือกูจะไปไหนอะแล้วตอนนั้นมึงไม่มี
ไม่ต่างกันเลยอืม
จี พี เอส ค่ะ
อืม
คือสมมติกูดูหนังฝรั่งเยอะแต่กูจะ imagine ไหมแบบ nine one one what your emergency โอ้ฉันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะตรงนี้เต็มไปด้วยป่าอ้อย
เออ อ่าอ่าอ่า เออเออเออ
แล้วฮอจะมารับกูมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมสุปานีก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้
อืม อืม อ่าโอเค อืม
คือมันมีหนี
อืม
ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่พร้อมหนีตกไป
ทำคือเราอ่านแล้วว่ามันมีอะไรที่สมมติถ้ามันมีการแบบ
อืม
ปะ
ปะทนโทนกันอ่า
กูก็ว่ายังไงกูไม่เอาเอาตายก็ตายเพราะว่าเพราะว่ามันก็เลยเลย
อืม
limit แต่พอมันเพราะอย่างนี้มันไม่มี
อืมอืม อ่าโอเค
มัน มึงมันน่ากลัวมากจะเล่าเจอันนี้ก็ไม่ได้เคยเล่าที่ไหนอะ
อืม อืม เอาซะหน่อยแล้วกัน
คือมันเปิดโน้ตบุ๊กมาเว้ยแบบโน้ตบุ๊กอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะ
อืม อืม
คือกูจะแบบว่าเฮ้ยฉันไม่ตกลงมาทำอย่างนู้นอย่างนี้มันก็พูดบอกว่ามันก็เปิดท่าที่มันจะให้ทำอะ
อืม อืม
แล้วก็แบบจับหัวกูอะแบบไปใกล้โน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยดูไว้ซะว่าเธอต้องทำอย่างเงี้ยเธอต้องอยู่ในเงี้ย
ให้ดู
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่า
แล้วก็
มัน
แบบเนี้ยแล้วก็แบบ
มันก็น่ากลัวนะ
เออแล้วก็ขว้างแบบเอกสารเลยแบบใส่หน้ากูเลยอย่างเงี้ย คือในตอนนั้นน่ะไอ้เหี้ยข้ามีปืนไหมวะ
เออ
หรือว่ายังไงคือแบบมือมึงลงมาตอนนี้ดิบอกเลยมึงลงมาตอนนี้กูจะส่งมึงเข้าโหนกระแสให้หมดไอสัตว์พุ่งตรงมึงกลับมาประเทศกูเลยมึงกลับมา มึงไม่รู้มึงจำกูได้ใช่ไหมมึงกลับมาตอนนี้มึงเจอกูเออ
อืม อ่ะกลับมาตรงนี้ต่อ กลับมาตรงนี้นิดนึงนิดเดียวจะจบแล้วตรงนี้นิดเดียวอ่าจะยังไงต่อนะพอเขาบังคับเราก็ต้องทำตามนั้นสามวัน
อ่า เราก็เลยว่ากูยังไม่อยากตายอยากอยากเจอแม่กูหรือว่าอยากกลับไปด่าโมเดลลิ่งแล้วก็
เออ อืม
คือแบบทำให้มันจบจบไปแล้วก็ไม่ได้คิดด้วยว่า
อืม
ไอ้เพราะว่าแบบเออมันก็อยู่ในอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตอะคงไม่มีในไทยหรอกมั้ง
อืม อ่าณวันนั้นนะณวันนั้นอ่ะความเข้าใจเป็นอย่างนั้นอืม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 
อืม ในความนั้นแต่อินเทอร์เน็ตมีที่ไหนทั่วโลกค่ะ
ทั่วโลกเออไม่ไม่แต่มันไม่แปลกนะอันนี้ต้องบอกแบบนี้นะเพราะสมัยก่อนอ่ะใครจะใครจะคิดว่าทุกวันนี้มันจะโอ้โหฟู่ฟ้าเทคโนโลยีขนาดนี้
สมัยก่อน ตอนนั้น Facebook ยังแบบ
ไม่มีอย่าว่าแต่ Facebook ต่ออินเทอร์เน็ตทีนึงอ่ะโทรศัพท์บ้านใช้ไม่ได้อ่ะแต่ก่อนอ่ะ
บี บียังไม่ได้ไม่เข้าเลย
ยังไม่มาไม่มีไม่มีเออเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประสบการณ์ที่อ่าพี่เชอร์เจอมาแล้วก็โอเคมันก็ผ่านมาแล้ว
มันไม่คิดว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรพอกลับมาจากตรงนั้น
อืมอืมอืม
ก็โทรไปแบบด่าโมเดลลิ่งก็
อ่าไปเว้งโมเดลลิ่งเอ้ยงานอะไรวะเนี่ยอ่า
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าเวรกรรม อืมใสๆไปตรงนั้น
น่าจะจริงแหละเนาะอืม
<laughs> อ่าทีนี้ พอมันเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นปุ๊บก็ผ่านไป
อ่ะ
ก็ทีนี้ชีวิตมันไปยังไงต่อคุณจะไปทางไหนต่อทีนี้
ก็พอผ่านเหตุการณ์นั้น
อืม
เราก็แบบช็อกไปสักพักหนึ่งนะแต่ว่างานที่แบบงานอื่นๆที่เรารับไว้ก็รับงานหนอแต่
อืมอืมอืม
โหลดงานลงมา
อ่า
คือถ้างานรับงานขนาดนั้นนะเราจะไม่มีเวลาละเอียดแต่ละงานเพื่อจะแบบ
อืม
คือเริ่มที่จะ ไว้ใจคนยากละคราวนี้ใช่ไหม
อ่านี่รู้แล้วรู้แล้ว
อ่ะแต่ว่าก็พยายามแบบเออปลอบใจตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตต่อยังรับงานต่อไปจนกระทั่งผ่านไปหนึ่งเดือนรูปพวกนั้นว่อนอินเทอร์เน็ตมีคนส่ง forward mail นะ forward mail
อืม
เจ๊เจ๊เอาจริงกว่า อี พี นี้แม่ง วินเทจที่หายกูพูดตรงนะ แต่ละอย่างที่กูพูดออกมาเนี่ย
ไม่เป็นไรนะเอานะถือว่าเป็นประสบการณ์
เวลา forward mail เราจะเห็นว่าเขา forward ไปหาใครบ้างใช่ป่ะ
เออเออเออ
แม่งเป็นก้อนเลยเจ๊
อืม
forward forward mail รูปเรามาหาเรา
อืมอืม
forward หรือส่งเมลมาด่าเรา
อืม
มึงการส่งเมลมาด่าเนี่ยมันไม่ธรรมดานะเว้ยถ้าเฟซมึงไปชื่อคีย์ชื่อกูก็เห็นแต่เมลเนี่ย
อืมอืมอืม อ่าถูก แบบว่ามันต้อง
ตั้งว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ไหมมันส่วนตัวอยู่พอสมควรนะ
อย่างอย่างสมมติเจ๊ดำอ่ะ
อืม
ตั้งชื่อเมลว่าเจ๊ดำห้ามยายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ ก็ต้องไปหาว่าจะเจ๊ดำห้ามยายสะกดยังไง
ใช่ต้องไปหานะต้องไปหาเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงนะ <laughs> ไม่ไม่น่าจะใหญ่ขนาดนั้นนะเออ
ส่งมาด่าแล้วแม่ได้รับอีเมลแบบเป็นแบบ
อืม เยอะมากเลยใช่ไหม
เป็นพันเลยอะ แบบแล้วตอนนั้นกูก็อ่านเพราะมันตกใจไงนึกออกว่า
<laughs> ไปอ่านซะอีก
กูไม่ มันไม่เหมือน
ไม่อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
คือในตอนนั้นอะใครส่งเมลมาหาเราทำไมเขาด่าเรานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
สงสัยอืม
ก็ นั่นเลยค่ะก็เลยเป็นแบบแพนิคไป
เออที่ที่น้องแจ้งข้อมูลมาถึงขั้นแบบหลังจากนั้นสักพักหรืออะไรก็แล้วแต่เคยเกือบคิดสั้นเลยเหรอ
อะไร
X X I Chelsea ให้หน่อยได้ไหม
เอ็กซ์ ไอ Chelsea
เออเออทีมยอดเยี่ยมตลอดกาลของเชอรี่สามโคก
ได้ แต่ว่าแต่ว่าก็แม่ไม่รู้ว่าสำหรับใครจะเห็นด้วยกับแม่หรือเปล่า
ไม่เป็นไรทีมเรา